สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Arika Style นะคะกลับมาพบกับกี้อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเอารีวิวดีๆมาฝากเหมือนเดิมค่ะ เป็นเคสที่น่ารักมาก เป็นรีวิวที่ประทับใจมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผลของการรักษาของน้องนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดรีวิวดีๆกำลังใจดีๆที่กี้จะส่งไปถึงคุณค่ะ ก่อนอื่นกี้ต้องขอขอบคุณรีวิวจากน้องสาวก่อนเลยนะคะ ที่นำเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันให้เพื่อนๆได้ฟังกันใน EP นี้ น้องสาวคนนี้นะคะ ถือว่าเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดคนหนึ่งเลย ที่ได้เข้าประตูวิวาห์กับชายคนรัก และได้พบรักแท้ แต่การจะเป็นเจ้าสาวนั้นนะคะ นอกจากสวยจากภายในของตัวน้องเองแล้ว ภายนอกก็ต้องสวยด้วยเหมือนกันค่ะ ดังนั้นความคิดที่อยากจะรักษาหลุมสิวจึงบังเกิดขึ้น กี้เชื่อว่านะคะ น้องคงได้ไปดูการรักษาปรึกษามาหลายที่แล้วนะคะ แต่ในที่สุดนั้นก็เลือกที่ให้กี้นั้นดูแลผิวค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่ากี้นะคะได้ดูแลเจ้าสาวหลายคนมากๆ ทุกๆปีนะคะ จะต้องมีเจ้าสาวนะคะ มารักษาหลุมสิวกับกี้เยอะพอสมควรเลยละค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสเจ้าสาวนะคะ ที่กี้ประทับใจมากๆค่ะ ตอนที่น้องมานะคะ ตอนนั้นน้องบอกว่าน้องมีเวลาประมาณ 5-6 เดือนในการรักษาก่อนจะถึงวันแต่งจริงนะคะ แค่บอกเวลามาว่า 5-6 เดือน กี้ก็ตื่นเต้นมากๆแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าการรักษาของหลุมสิวของเรานะคะ เริ่มต้นที่ 3 เดือนค่ะ และด้วยเวลาที่จำกัดนะคะ ก็ยิ่งทำให้กี้นั้นกดดันเหมือนกันนะคะว่าจะสามารถช่วยน้องได้ไหมนะคะ แต่และแล้วนะคะ พวกเรานะคะทำสำเร็จ และข้อความนะคะที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ก็คือว่าเราได้คุยกับน้อง น้องบอกว่ามีคนชมเยอะมากว่าผิวดีขึ้นนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยล่ะค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าปัญหาหลุมสิวของน้องนั้นก่อนที่จะรักษากับกี้นั้นเป็นปัญหาผิวแบบใดบ้างค่ะ และนี่คือปัญหาผิวหน้าของเจ้าสาวของเรานะคะ ก่อนที่จะมาเริ่มการรักษานะคะ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีรอยดำรอยแดงนะคะ ที่ผิวมีสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็เราจะเห็นได้เลยว่าคอลลาเจนใต้ผิวนั้นนะคะ หายไปเยอะมาก แล้วก็มีพวก หลุมสิว boxcar เล็กๆ หลุมสิว Ice pick scar เล็กๆ ผสมกันไปนะคะ แล้วก็ผิวที่ไม่ฟูนะคะ ผิวไม่แน่น ผิวไม่ใสนะคะ ก็เป็นปัญหาผิวหลักๆนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่รักษาหลุมสิวเนี่ย แล้วไปแต่งหน้าเป็นเจ้าสาวอะค่ะ มันก็จะยังคงเห็นความไม่สม่ำเสมอของผิว เห็นว่าผิวไม่สวยนะคะ เพราะว่า texture อะค่ะ มันไม่ดี มันไม่เรียบเนียน ดังนั้นการรักษาหลุมสิวจึงจำเป็นมาก เวลาผ่านไปไวเหมือนละครนะคะ ผลการรักษาของชุดแรกก็ออกมาแล้วค่ะ ว้าวมากๆเลยใช่ไหมคะ จำภาพก่อนหน้านี้ได้ไหมคะ คนเดียวกันค่ะ ตอนที่น้องส่งรูปมาให้ดูนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ เห็นผิวที่ดีขึ้นนะคะ แล้วแบบตัวน้องอะค่ะทำตามขั้นตอนได้อย่างเก่งมากๆเลยนะคะ ดูแลผิวหลังทำได้ดีมากๆเลยค่ะ ตัวน้องเขาก็ดีใจนะคะ แล้วคนรอบข้างของน้องนะคะ ก็ทักอย่างมากมายเลยค่ะว่าผิวดีขึ้น เทียบกันชัดๆเลยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าผิวฟูขึ้น หลุมสิวเล็กลง รูขุมขนเล็กลงนะคะ สีผิวสม่ำเสมอ หน้าใสนะคะ ผิวแบบนี้นะคะ พร้อมสำหรับการแต่งงานแล้วค่ะ เวลาไปแต่งหน้านะคะ รับรองว่าในวันจริงนะคะ ทั้งตัวจริงแล้วในรูปถ่ายนะคะ สวยอย่างแน่นอน มีผิวที่เนียนสวยมั่นใจ กี้รู้สึกว่ากี้มีความสุขมากๆเลยค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ของวันสำคัญนะคะ ของพี่ๆน้องๆที่รักษาหลุมสิวด้วยกัน บางคนแต่งงาน บางคนรับปริญญา บางคนสมัครงานใหม่ กี้ได้เป็นส่วนหนึ่งของเขา กี้รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ให้กี้ดูแลผิว แล้วก็เจ้าสาวของเรานะคะ ได้แต่งงานไปแล้วเมื่อสิ้นปีของปีที่แล้วนะคะ ก็ยินดีกับเจ้าสาวด้วยนะคะ ขอให้มีชีวิตคู่ที่มีความสุขนะคะ แล้วก็ดูแลผิวดีๆแบบนี้นะคะ อย่าปล่อยให้เกิดสิวใหม่อีกนะคะ เมื่อสิวใหม่เกิดขึ้น ก็จะนำพาไปสู่การเกิดหลุมสิวใหม่ด้วยค่ะ ดังนั้นป้องกันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าใครสนใจรักษาหลุมสิวนะคะ ของกี้นะคะ ชุดรักษาหลุมสิวของแท้ส่งออกทั่วโลกนะคะ ตอนนี้ก็ขายมา 8 ปีแล้วนะคะ เป็นร้านออนไลน์เล็กๆ แต่ว่าส่งของทั่วโลกแล้วก็เป็นของแท้นะคะ ถ้าใครสนใจรักษาหลุมสิวนะคะ ก็ทักมาที่เพจ The Arika Style ก็ได้นะคะ ราคาน่ารักค่ะ ถ้าเป็นชุดมาตรฐานปกติ 4 แบงค์เทามีทอน และที่สำคัญดูแลตลอดการรักษาด้วยค่ะ ไม่ทิ้งลูกค้านะคะ แนะนำดูแลสอนทุกอย่างเลยค่ะ แล้วยังไงมารักษาหลุมสิวด้วยกันนะคะ อย่าปล่อยให้หลุมสิวมาบดบังความมั่นใจของเรา แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I want to show you how. รักษา I want to show you how.